สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ เต็มไปหมดเลย ตัวแรกก็คือ elephant ช้างนะครับ green elephant horse ม้า orange horse ม้าสีส้ม Kitty cat pink buffalo ควาย purple สีม่วง elephant ช้าง yellow elephant ช้างสีเหลือง dinosaur cow วัว blue สีน้ำเงิน crocodile fish โอเค บ๊ายบาย